เที่ยงแล้ว ถึงเวลาพักกลางวัน บีต้าชอบวิ่งเล่นกับเพื่อนๆที่สนามเด็กเล่น เล่นสนุกแล้ว ได้เวลากินข้าว แต่ก่อนกินเราต้องทำอะไรนะ ก่อนจะกินข้าว บีต้าต้องล้างมือให้สะอาดก็เช็ดให้แห้ง ขั้นตอนที่หนึ่งถูฝ่ามือให้มีฟองเยอะๆ ขั้นตอนที่สองถูหลังมือทั้งสองข้างให้สะอาดเลย อย่าลืมซอกนิ้วนะ ขั้นตอนที่สามใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือ แล้วก็นิ้วถูซอกนิ้ว ขั้นตอนที่สี่ใช้หลังมือถูฝ่ามือ ขั้นตอนที่ห้าใช้ฝ่ามือถูนิ้วหัวแม่มือ ล้างทุกมุมให้สะอาดหมด ขั้นตอนที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ ขั้นตอนที่เจ็ดถูรอบข้อมือด้วยนะ แล้วก็เช็ดมือให้แห้งด้วยผ้าสะอาดเยี่ยมมาก ตอนนี้บีต้าก็กินข้าวได้อย่างสบายใจ เพราะเธอล้างมืออย่างสะอาดทุกขั้นตอน การล้างมือก่อนกินข้าว ช่วยให้เราปลอดภัย ห่างไกลจากเชื้อโรค